AI จะมาทดแทนการแพทย์หรือหมอได้จริงหรอ หมอแตงโมนะคะ วันนี้หมอไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งของคุณ Ckfastwork ซึ่งคือมันเป็นงานงานหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบ AI ที่จะเข้ามาในชีวิตประจำวันของทุกๆคนมากขึ้นในเกือบจะทุกๆด้านเลย ทีนี้คุณ Ckfastwork พูดว่า AI กับระบบสาธารณสุขระบบหมอเนี่ย ต่อไปเนี้ยหมอจะต้องระวังแล้ว เพราะว่า AI อ่ะจะทำหน้าที่ได้เกือบจะทุกอย่างเหมือนหมอเลย เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเต็มกันก่อน
หมออะต้องเริ่มคิดมากละหมอต้องเริ่มคิดมาก เพราะว่าสิ่งที่หมอทำตลอดเวลาคือหมอพยายามดูอาการของภายนอก พยายามดูอาการว่าร่างกายกำลังบ่งบอกอะไร แล้วพยายามคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นสิ่งนี้แหละ เพราะร่างกายกำลังบอกร่างกายมีน้ำมูกร่างกายไอร่างกายปวดตัวปวดหัว
ค่ะ
พยายามบอกเราว่าอะไร ซึ่งอันเนี้ยคือ input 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 แล้วก็มีผลเป็น output ซึ่งอันเนี้ย AI ทำได้ง่ายมาก ถ้าคุณบอกอาการและ AI และคุณบอกว่าคุณเป็นอะไรแล้ว prescribe ยานะ AI ทำได้อยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นหมอวันนี้คุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าอะไรเป็น skill set ที่ AI ทดแทนเราไม่ได้ คุณวันนี้คุณอาจจะยังไม่เดือดร้อนนะทุกคน หมอทุกคนวันนี้คุณอาจจะยังไม่เดือดร้อน ไม่ใช่หมอด้วยทนายทุกคนคุณอาจจะวันนี้อาจจะไม่เดือดร้อนนะแต่วันนี้คุณรู้อยู่แล้วว่า AI ทำอะไรได้บ้าง ทำไมคุณไม่กระตือรือร้นนะสังคมไม่มีใครสงสารคุณนะครับ วันที่คุณตกงานวันที่สิ่งเหล่านี้มันไม่ต้องการแล้วอะ
หมอไม่เห็นด้วย <laughs> ขอพูดตรงนี้เลยหมอไม่เห็นด้วยกับคุณ CK ตรงนี้ ถึงแม้หมอจะเป็นคนที่ติดตามคุณ CK จริงๆชื่นชมในเรื่องของคือหลายๆเรื่องเลยคอนเทนต์ที่เขาทำออกมาเนี่ย คือเป็นคนฉลาดพูดบางอย่างก็เห็นด้วยบางอย่างก็ไม่เห็นด้วยแต่รู้สึกว่าเป็นคนเก่งคนนึงอะว่าง่ายๆนะคะ ชื่นชม แต่เรื่องเนี้ยไม่เห็นด้วยสุดๆ จะมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรา input อาการอย่างเช่น น้ำมูกไอเจ็บคอขึ้นมาได้แล้วหมอเนี่ยมีหน้าที่ก็คือประมวลตรงนี้แปลผลออกมาวินิจฉัยโรคแล้วก็สั่งยาใช่ไหมไอ้พวกนี้ AI ทำได้หมดเขาพูดอย่างนี้จริงๆไม่จริงนะคะไม่งั้นน่ะ วงการแพทย์วิชาชีพหมอเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการตรวจโรคศิลปะ ศิลปะคืออะไรคือมันไม่มีอะไรแน่นอนตายตัว 100% ทุกคนนะคะหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า หมอเนี่ยมันคือเหมือนกับ1บวก1เป็น2อะนะคะถ้าวินิจฉัยผิดคือแบบคือไม่เก่งคือแย่คือผิดทำไมอย่างนี้ไม่รู้ไม่ใช่นะคะอ่ะหมอยกตัวอย่างให้ฟังนะคะสมมุติว่าน้ำมูกไอเจ็บคอ นะคะแล้วคนไข้มาถึงคือคนไข้รู้แค่เนี้ยว่าฉันมีอาการน้ำมูกไอเจ็บคอก็อาจจะเป็นหวัดธรรมดาได้ถูกไหมแต่ สิ่งที่เพิ่มเติมที่คนไข้ไม่รู้คนไข้อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าตัวเองเป็นไข้ ก็แค่อาจจะปวดหัวแต่ไม่เคยวัดไข้ที่บ้าน น้ำมูกไอเจ็บคอ ไข้ไม่เหมือนกันแล้ว หรือน้ำมูกไอเจ็บคอก็จริง แต่คนไข้ไม่เคยสังเกตเลยว่าเฮ้ยมีผื่นขึ้นที่ตัวว่ะ เป็นแดงๆ แต่ไม่รู้ตัว ไข้ไอเจ็บคอ ผื่น ก็เป็นได้อีกหลายโรคนะ จะไข้ออกผื่น จะหัดเยอรมัน จะผื่นขึ้นจากตัวขึ้นหัว หัวลงตัว ก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ AI จะมาดูได้ไหมล่ะ AI จะมานึกถึงแล้วถามคำถามในรายละเอียดปลีกย่อยที่คุณหมอยกตัวอย่างไปนี่แค่ 2-3 โรคเองนะคะ น้ำมูก ไอเจ็บคอ เจ็บมีแผลในปาก ก็อีกโรคนึงแล้ว น้ำมูก ไอเจ็บคอ ตาแดง ก็อีกโรคนึงแล้ว น้ำมูก ไอเจ็บคอ ลิ้นสีแดง strawberry tongue อีกโรคนึง น้ำมูกไอเจ็บคอ ในเด็กเล็ก อีกโรคนึง น้ำมูกไอเจ็บคอ ในผู้ใหญ่อีกโรคนึง เห็นไหม มันไม่เหมือนกัน มันไม่ได้ง่ายแบบที่คุณ CK พูดนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าหลายๆคนที่ไม่ได้อยู่วงการแพทย์ก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมหมอบางทีถึงวินิจฉัยโรคผิดแล้วก็เกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมา เพราะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น บางทีอะคนไข้มาใน day 1 เนี่ยมีอาการแค่เนี้ยน้ำมูกไอเจ็บคอนะคะ เราก็นึกถึงได้แค่นี้ปุ๊บ วันถัดไปวันที่2 เริ่มมีตุ่ม เริ่มมีผื่น ซึ่งผื่นคนไข้ก็ไม่สามารถที่จะบางทีบรรยายไม่ได้บอกว่าก็เป็นผื่นเป็นแดงๆเป็นคันๆ แต่ถ้าพอหมอดูปุ๊บ อ้าว มันไม่ใช่แดงๆคันๆ มันเป็นตุ่มน้ำนะคุณ ก็เป็นอีกโรคนึง เป็นสุกใสยังได้เลย ใช่ไหม หรือว่า monkeypox เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมที่เท่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นได้กี่โรคไปละ 10 20 โรคแล้วนะคะ อันเนี้ยมันเป็นการประกอบโรคศิลปะ ศิลปะคือไม่มีอะไรตายตัวแน่นอน อันนี้ก็คือจะได้อธิบายให้ทุกคนฟัง ไม่ใช่เฉพาะคุณ CK ด้วย ทุกคนที่มีความเข้าใจว่าการวินิจฉัยโรคหรือการแพทย์เนี่ย1 บวก 1 เป็น 2 ถ้าหมอวินิจฉัยผิดว่าหมอไม่เก่ง ต้องฟ้องต้องอะไรก็ตามแต่เนี่ย ขอให้เข้าใจตรงนี้กันว่ามันไม่ได้ง่าย ศิลปะมีการมันก็คือมันไม่ตายตัว มันเหมือนน้ำอ่ะ มันเหมือนการวาดรูป มันเหมือนอะไรก็ได้ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดโดยที่ต้องใช้หัวคิดของคน ไม่ใช่ AI ไม่ใช่ว่าจะตั้งโทรศัพท์วางไว้ที่โต๊ะ คนไข้เดินมาพิมพ์อาการป่วยลงไปแล้ว AI ประเมิน จะบอกงี้บางทีมันมีนี่ คนไข้หลายๆคนไม่รู้ใช่ปะ เวลาที่หมอตรวจอะนะ อาการเป็นยังไงมาบ้างคะ คนไข้บอกว่า มันวิ้งวิ้งอ่ะ เข้าใจไหมคำว่าวิ้งวิ้งอ่ะ วิ้งวิ้งแต่ละคนมันแปลว่าอะไรอ่ะแล้ว AI จะรู้ได้ไงวิ้งวิ้งอะไร blink blink เหรอ ใช่ไหมคะ หรือแม้แต่มันปวดหัว ปวดแบบไหน ปวดแบบตึบตึบ ปวดแบบหน่วงหน่วง ปวดแบบจี๊ดจี๊ด ปวดแบบ ถ่วงถ่วง ปวดแบบเหนื่อยๆมันมีคนพูดอย่างนี้จริงๆนะแบบมันก็ปวดอะคุณหมอ ปวดยังไง ก็ไม่รู้อะมันก็ปวด คือเข้าใจไหม แต่ละคำศัพท์เนี่ยไอ้หน่วงหน่วงถ่วงถ่วงตึงตึงตุยตุยอย่างเงี้ย มีในชีวิตจริงนะเวลาแบบว่าที่หมอคุยกับคนไข้นะ แล้วเราอ่ะจะต้องพยายามสืบเสาะถามจนได้นะว่าจริงๆมันปวดยังไง เพราะการปวดหัวในแต่ละแบบอ่ะมันก็บ่งบอกถึงโรคที่ต่างกันไป แล้วก็เราจะต้องส่งตรวจต่อต่างกันไปแล้วนึกถึงโรคที่ต่างกันไปได้อีกประมาณ 10-20 โรคด้วยซ้ำเห็นไหมว่ามันไม่ได้ง่ายนะคะโปรดเข้าใจด้วยนะคะ ทั้งคุณ CK แล้วก็คนทั่วไปด้วยว่าที่คิดว่า มีอาการ 1 2 3 4 แล้วก็จะประเมินออกมาแล้วตีผลเป็นผลลัพธ์คือโรคอะค่ะ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ดังนั้นแล้วหมอมั่นใจได้เลยว่ายังไง AI อ่ะก็ไม่สามารถทดแทนสมองของคนได้หรือการเป็นหมอได้แน่นอน อาจจะนำ AI เนี่ยมาใช้แค่อำนวยความสะดวกให้มันแบบมีการตรวจที่เร็วขึ้น หรือในอะไรก็ตามที่มันแบบไม่ต้องใช้การวิเคราะห์เยอะอะหมอว่าสามารถใช้ AI อ่ะในกรณีนั้นได้อย่างการช่วยการผ่าตัดอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยหมอว่ามันจะมีประโยชน์ในแง่นั้น แต่มันไม่สามารถทดแทนการตรวจได้ยังไงก็ต้องใช้คนค่ะทุกคนนะคะ หมอไม่ตกงานหรอกค่ะโอเคไหมเอาล่ะวันนี้หมอแตงไปก่อนนะคะ ถ้ามีประเด็นอะไรสนุกสนานที่แบบอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาก็เดี๋ยวเอาลองมาพูดคุยกัน ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างแต่ว่าคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ บ๊ายบาย